สนับสนุนโดย บ้านฟ้าเปียโรมเนสโต อีกหนึ่งโครงการคุณภาพภายใต้แบรนด์ NC Group NC สร้างบ้านด้วยใจ สู่ชุมชน สังคมเปี่ยมสุข
เมื่อเราอ่านสามก๊กเราคงมีเรื่องประทับใจเยอะนะคะ มีเรื่องหนึ่งที่ทุกคนคงจะประทับใจเหมือนกัน เพราะว่า ในการนำมาสร้างภาพยนตร์แต่ละครั้งไม่เคยละเลยตอนนี้เลย คือตอนที่กวนอูคุ้มครองพี่สะใภ้แล้วไปอยู่กับโจโฉเป็นเวลานาน และเมื่อรู้ว่าเล่าปี่อยู่ที่ใด ก็ต้องควบม้าไปหาทันที ซึ่งตอนนั้นเป็นเรื่องราวที่เล่าปี่ได้ครองเมืองแห่ผือ และมีศึก ที่ชีจิ๋วชีจิ๋วนี่เป็นเมืองของโตเกียมนะคะ ก็เป็นศึกใหญ่ทีเดียว ซึ่งในการศึกครั้งนั้นเล่าปี่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ เรียกว่าพ่ายแพ้หมดรูปทีเดียว และทหารของโจโฉเข้าล้อมเมืองแห่ผือ กวนอูเหลือทหารเพียง 20 นาย ได้รับมอบหมายให้คุ้มครองพี่สะใภ้ทั้งสอง การต่อสู้กับกวนอูครั้งนั้น แสดงให้เห็นถึงคุณธรรมของโจโฉด้วย รักในฝีมือของกวนอู นับตั้งแต่กวนอูอาสาตัดหัว ทหารเอกของตังโต๊ะคือฮัวหยง ซึ่งคงจำกันได้นะคะ เรียกว่ารักฝีมือกันนับตั้งแต่ตอนนั้น เมื่อได้พบกันอีกครั้งก็ไม่ได้ผิดหวัง โจโฉสั่งให้ทหารทั้งหลายเนี่ยจับเป็น แล้วก็ไม่ทำอันตรายกับพี่สะใภ้ของกวนอู รวมถึงทหารทั้ง 20 นายนั้นด้วย แล้วก็เกลี้ยกล่อมกวนอู ซึ่งแน่นอนค่ะกวนอูในที่สุดก็มีข้อแม้ นะว่าคือข้อแม้สำคัญที่สุดเลยเนี่ยนะคะ ก็คือเมื่อรู้ว่าเล่าปี่อยู่ที่ไหนต้องปล่อยให้กวนอูนั้นกลับไปหาพี่ชายร่วมสาบานของตนเอง ซึ่งโจโฉเองก็รับปาก โจโฉเป็นคนเจ้าอุบายค่ะ ก็วางอุบายนะเมื่อไปอยู่ด้วยเนี่ยก็ให้พัก ห้องเดียวหรือในบริเวณเดียวกับพี่สะใภ้ทั้งสอง เพราะมองว่าพี่สะใภ้นั้นสวย และกวนอูคงจะเหมือนตนเองละมั้งนะคะ คือเป็นผู้ชายเจ้าชู้ แต่กวนอู กันข้อครหา ออกมานั่งอ่านหนังสือดึกๆดื่นๆทุกคืน ไม่เคยอยู่ร่วมห้อง ไม่เคยเข้าไปพูดคุยในยามวิกาล ปฏิบัติตนเป็นที่น่านับถือ ซึ่งโจโฉก็ชื่นชมในความเป็นลูกผู้ชายของกวนอูมาก ในที่สุดเมื่อกวนอูได้รู้ว่าเล่าปี่นั้นไปอาศัยอยู่กับอ้วนสุด ก็ขอโจโฉไปทันที นะคะ ซึ่งการไปครั้งนี้เนี่ยขอมาเซ็กเทาไปด้วย การขอม้าเซ็กเทาไปนั้น คือเพราะม้าเซ็กเทานั้นวิ่งเป็นพันลี้นะในเวลา1วัน เรียกว่าควบม้าฝ่าด่านนะคะ เพราะว่าโจโฉแกล้งลืมให้ตราผ่านไปด้วย ดังนั้นต้องฝ่าฟันอุปสรรคไปอย่างมากมายทีเดียวค่ะ แต่กวนอูไม่ย่อท้อ โจโฉต้องยอมแพ้น้ำใจ ออกมาห้ามทหารไม่ให้ขวางกั้นกวนอูต่อไป กวนอูก็ได้พบกับเล่าปี่สมใจในครั้งนั้น อันนี้เป็นเรื่องที่น่าประทับใจมาก เราก็จะไม่สงสัยเลยนะคะว่าเมื่อกวนอูตายทำไมเล่าปี่ผู้ซึ่งสุขุมรอบคอบ เชื่อฟังที่ปรึกษาตลอดมาถึงไม่ยอมฟัง แล้วก็ต้องเดินทัพด้วยตนเองด้วยไม่ใช้แม่ทัพคนไหน เพื่อไปแก้แค้นให้กับกวนอู ในตอนที่กวนอูถูกประหารโดยซุนกวน ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าแหมเล่าปี่นะ เลอะเลือนนะฉลาดมาชั่วชีวิตมาเลอะเลือนเอาตอนแก่ พาทหารไปตาย แต่เพราะคุณธรรมนะคะ ทั้งสองฝ่ายที่มีต่อกัน ความซาบซึ้งในน้ำใจ การควบม้าไปหากันเป็นพันลี้ฝ่าอุปสรรคนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย คือคุณธรรมของกวนอู ยอมตายทั้งกองทัพ ถึงแม้ว่าจะมีหน้าที่ แต่สิ่งที่ยังอยู่ในจิตใจของเล่าปี่และกวนอู คือคุณธรรมของความเป็นพี่น้องร่วมสาบานที่รักษาไว้แม้ตัวจะตายก็ตาม